กุศลธรรม คู่มือชีวิตฉบับง่ายๆ โดยหลวงปู่เหรียญ วรลาโภ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พุทธภาษิตนี้ได้สอนเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องของกรรม ซึ่งมีทั้งกุศลธรรม ก็คือบุญ และอกุศลธรรม ก็คือบาป โดยที่ทุกคนจะได้รับผลของการกระทำของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำดี ทำชั่ว หรือแม้แต่การละเลย ไม่ทำบุญ หรือทำบาป ก็มีผลต่อชีวิตเช่นกัน ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนั้น เราสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทก็คือ 1. กุศลธรรม คือการทำความดี ก็จะทำให้เราได้เจอแต่สิ่งที่ดี 2. อกุศลธรรม คือการทำความไม่ดี ทำให้เราเจอแต่ปัญหา และ 3. อัพยากตธรรม คือการไม่ทำทั้งดีและไม่ดี เป็นกลางๆ ในชีวิตของเรานั้น เรามักจะต้องเลือกว่า เราควรที่จะทำดี หรือทำสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งการทำดี ย่อมทำให้เจอแต่สิ่งที่ดีและมีความสุข ส่วนการทำไม่ดี จะนำไปสู่ความทุกข์ การที่เราเรียนรู้ธรรมะ จะช่วยให้เราแยกแยะได้ว่า อะไรคือสิ่งที่ดี และอะไรคือสิ่งที่ไม่ดี เพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกเดินในทางที่ทำให้เราเจอแต่สิ่งที่ดีและมีความสุข เรามารับฟังคำสอนจากหลวงปู่เหรียญวรลาโภด้วยกันครับ ในเรื่องกุศลธรรม คู่มือชีวิตฉบับง่ายๆหลวงปู่เหรียญท่านได้กล่าวสอนเรื่องนี้ไว้ว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่ละเอียดมาก ทรงไปแสดงไว้ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะเหตุว่าเทวดามีกายละเอียด จิตใจผ่องใส เพราะบนสวรรค์ไม่มีการทำบาป คนที่ไปเกิดบนสวรรค์นั้น ตอนเป็นคนก็เว้นโทษ5ประการตลอดชีวิต คืออยู่ในศีลห้า ไม่ละเมิดศีลห้า กุศลธรรมมา คือธรรมอันเป็นกุศล อกุศลธรรมมา คือธรรมอันเป็นอกุศล อัพยากตธรรมมา คือธรรมอันไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาป เป็นกลางกลาง ไม่ดีไม่ชั่ว ไม่เป็นกุศล ไม่เป็นอกุศล พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ธรรมมีอยู่3ประการนี้ แต่ว่าแตกกิ่งก้านสาขาไปได้มากมาย แตกร่มเงาให้คนให้สัตว์ได้อาศัย กุศลธรรมคือธรรมอันดี พระพุทธเจ้า ทรงส่งเสริมให้บุคคลทำ ก็คือไม่ทำบาป5ประการ และไม่ทำบาปอื่นอีก ก็ได้ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศล ศีลห้าทำให้คนฉลาด คนไม่ฉลาดรักษาศีลห้าไม่ได้ ใครรักษาได้ก็เป็นบุญกุศลของคนนั้น ได้ชื่อว่ามีบุญกุศล ความดีเป็นที่รั้งจิตใจ ให้นึกดูว่า พวกเรามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหม ถ้ามี ก็แสดงว่าเรามีกุศลธรรม คือความฉลาดอยู่ในใจ ใจมีความฉลาด หาทางเลี่ยงจากโทษบาปทั้งหลายได้ ใครยังเลี่ยงไม่ได้ ก็เพราะขาดปัญญา ขาดความฉลาด เมื่อมีปัญญาแล้ว ปัญญาก็มาสอนจิต มีปัญญาเอาตัวรอดจากบาป ผู้มีปัญญาเอาตัวรอดจากบาปได้ ถึงจะไม่เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญก็ตาม ขอให้มีปัญญาเช่นนี้ ปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมสรรเสริญว่ามีปัญญา เอาตัวรอดจากทุกข์ได้ ถ้าเทศเบื้องอื่นจะไม่ไกลจากการพ้นทุกข์ จึงนำเรื่องบุญบาปมาเทศให้ฟัง บุญบาปก็อยู่ที่จิตใจเรานี้เอง รังของบุญบาปก็อยู่ที่จิตของเราเอง ให้ภาวนาดูจิตของเราเอง สังเกตดู จิตของเราเป็นบุญหรือกุศล หรือเป็นกลาง ไม่บุญไม่บาป หรือว่าเป็นบาปอย่างเดียว หรือว่าจิตของเราเป็นทั้งบุญและบาป หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือสองอย่าง หรือทั้งสามอย่าง จิตที่เป็นอกุศล ใครมาว่าก็โกรธแล้ว ถ้ามีสติสัมปชัญญะ ก็จะรู้ตัวว่าจิตเป็นอกุศลอยู่ ยังโกรธคนอยู่ ก็ต้องละความโกรธด้วยการเจริญเมตตา ทำความรู้สึกเอ็นดูต่อเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายตามอารมณ์ต่างๆนั้น เมื่อใจไม่ยึดถือมันก็ดับไป ฟังธรรมมาเยอะแล้ว ควรชำระกายใจให้สะอาด ไม่ให้ความเศร้าหมองเกิดขึ้นในจิตใจ ขอเตือนพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะว่าชีวิตคือจิตดวงนี้ เมื่อได้เสวยผลบุญที่ทำ ก็มีความสุข ไปเกิดที่ใดก็มีความสุข เกิดภพใดชาติใด จิตใจก็มีความสุข อยู่ในภพที่เกิดนั้น และจิตบาปอกุศล ก็จะหน่วงเหนี่ยวให้ไปเกิดที่ต่ำ ไม่มีทางพาไปสู่ที่สูงที่ดี หลวงปู่เคยเทศว่า นรกอยู่ใต้ดินนี้เอง ในตำราท่านว่าไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ลึกแค่ไหน มีสำนักงานของยมพบาล มีสำนักงานของนายนิริยบาล ควบคุมสัตว์นรก สอบสวนสัตว์นรก แล้วก็บอกว่า นี่เป็นกรรมของเธอ เธอทำมาเอง ตอนนี้ก็ต้องเสวยผลของกรรมนั้นของเธอเอง นี่คือคำตัดสินโทษ ว่าแล้วก็จะโยนลงนรก นายนิริยบาลเองก็เป็นทุกข์ เพราะต้องคอยควบคุมสัตว์นรกอยู่ ส่วนยมพบาลผู้เป็นใหญ่นั้นไม่ค่อยทุกข์ เพราะมีหน้าที่สอบสวนสัตว์นรก การสอบสวนก็คือ ถามว่าเคยทำบาปอะไรบ้าง เคยฆ่าสัตว์อะไรบ้าง ตัวเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน ฆ่าสัตว์เล็กก็บาปเล็กหน่อย ฆ่าสัตว์ใหญ่ก็บาปมาก บาปมากก็ต้องตกนรกนาน พวกเราทุกคนพากันสะดุ้งหวาดกลัว อย่าเห็นแก่ปากท้อง อย่าเห็นแก่ความสนุกสนานชั่วคราว สุขในโลกนั้นสุขชั่วคราวเท่านั้น ไม่ยั่งยืนเลย เปรียบดังการรับประทานอาหาร พอกินอิ่มก็สบาย แล้วความอิ่มก็หายไป ก็ทุกข์อีก เพราะหิวอีก เป็นนักปฏิบัติธรรม ต้องพิจารณาให้เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ควรรู้เท่า และอาศัยของไม่เที่ยงนี้ กายก็ไม่เที่ยง จิตก็อาศัยกายอยู่ อาหารที่อาศัยยังกายก็ของไม่เที่ยง ของไม่เที่ยงกับของไม่เที่ยงมาบำรุงกัน ถ้าเที่ยงแล้วก็ไม่ต้องบำรุงกัน เป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอย่างนั้น แต่ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยง มีแต่พระนิพพานที่เที่ยง ไม่วิบัติ ไม่ผันแปร เราก็ต้องทำใจให้ยินดีในพระนิพพาน ด้วยการไม่ยึดถือในตัวตนขันธ์ห้าอันไม่เที่ยง ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทาน เมื่ออยากก็ยึดไม่ได้ คราวนี้ต่อไปก็จะต้องเอาให้ได้ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายขอให้เข้าใจ อย่าคิดว่าเป็นผู้ครองเรือน ปฏิบัติธรรมอันลึกซึ้งไม่ได้ พระโสดาบันมีสามีภรรยา ลูก ทำไร่นา ทำงาน ค้าขาย ตามความสามารถอยู่ แต่ท่านไม่ทำบาป ขอทานก็เป็นโสดาบันได้ เคยมีคนโรคเรื้อน ฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ก็บรรลุโสดาบัน แล้วกราบปฏิญาณตนถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระอินทร์ได้ข่าวเรื่องนี้เข้า ก็ลงมาทดสอบ ให้ปฏิเสธคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ แล้วจะหายาทาแก้โรคเรื้อนมาให้หายจากโรค ชายโรคเรื้อนนั้นก็ตอบพระอินทร์ว่า ท่านเป็นใคร จึงมาแนะนำให้ข้าพเจ้าถอนตัว จากที่พึ่งอันประเสริฐ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้าพเจ้าถอนไม่ได้ หาได้หวั่นไหวกับโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ไม่ พระอินทร์ได้ฟังดังนี้จึงไปกราบต่อพระพุทธเจ้าว่า ผู้นี้บรรลุโสดาบันแล้วจริงๆด้วย ได้ไปสัมภาษณ์มาแล้ว ขอให้เข้าใจมรรคผลธรรมวิเศษ ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแต่จิตเอาร่างกายเป็นอารมณ์ เห็นว่ากายนี้ไม่เที่ยงหนอ เมื่อโรคภัยมากระทบร่างกาย ก็มากระทบจิต จิตก็เดือดร้อน พระโสดาบันอาจจนกาย แต่ทรัพย์ภายในไม่จนเลย สิ่งใดมีความเกิดขึ้นแล้ว สิ่งทั้งปวงย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ด้วยอำนาจแห่งปัญญา ใครได้บรรลุความเห็นเช่นนี้ ด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์แล้ว ท่านผู้นั้นก็บรรลุพระโสดาบัน ความเห็นอย่างนี้ต้องเกิดจากศีล เมื่อศีลบริสุทธิ์ก็น้อมเป็นสมาธิ แล้วก็สงบขึ้น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มรรคผลอยู่กับผู้มีบุญ ผู้มีบุญแก่กล้าก็จะบรรลุ เบื่อหน่ายคลายความยึดถือ แล้วก็วาง จิตใจก็รวมเข้าสู่มรรค ถอนออกจากความสงบก็รู้แจ้งว่า ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทั้งสังขารที่มีวิญญาณครอง และสังขารที่ไม่มีวิญญาณครอง เป็นธรรมดา เห็นแล้วมีปัญญาแล้วก็เบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายมีหลายขั้นตอน เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่ทำบาป เพราะทำบาปแล้วต้องตกลงนรก ถ้าหากไม่ทำบาปแล้ว ไม่มีกินก็ยอมตายไปซะ ดีกว่าตกนรก ใจนั้นก็ไม่ตาย มีแต่กายที่ตาย เมื่อรู้เช่นนี้ก็จะไม่หวาดกลัวต่อความตาย เมื่อจิตเห็นแจ้งตามปัญญา ก็จะไม่เดือดร้อนแล้ว ใกล้ตาย ลมหายใจก็จะสั้นเข้าสั้นเข้า ลมหายใจหมด เสียงดังพอก แสดงว่าจิตออกจากกายแล้ว นี่แหละ แสดงว่าจิตออกจากกายแล้ว หมด นี่สำหรับคนสามัญ แต่พระอริยเจ้าทั้งหลาย นิพพานไม่มีเสียงดังพอก มีแต่เงียบๆไปเฉยๆ เพราะว่าจิตไม่ได้ห่วงกังวลอะไรแล้ว วางทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลย กุศลธรรมคือความฉลาด คืออยู่ในศีลห้า เป็นผู้มีปัญญา มีความฉลาด อกุศลธรรม คือความไม่ฉลาด คนไม่ฉลาดชอบทำแต่บาปแต่กรรมใส่ตนเอง อัพยากตธรรม คือเวลาปกติใจกลางๆ ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป จากคำสอนของหลวงปู่เหรียญ เราจะพบว่า เมื่อเราเข้าใจธรรมะทั้ง3ประเภท เราก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ เราจะไม่หลงผิด หรือยึดติดกับความดีความชั่ว หรือความกลางๆ การรู้จักกุศลธรรมทำความดี จะทำให้เราฉลาด รู้ว่าจะเลือกทำสิ่งที่ดีได้อย่างไร และทำให้เรามีความสุข ส่วนการละเว้นอกุศลธรรม ไม่ทำความชั่ว จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ การทำตัวกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว อัพยากตธรรม ถึงแม้จะไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่ก็ไม่ได้เป็นการช่วยให้เราพัฒนาจิตใจ ถ้าเรามีปัญญา เราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี และการรู้เช่นนี้ จะนำพาเราไปสู่ความสงบ และปล่อยวางจากสิ่งต่างๆที่ไม่เที่ยงในชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังคลิปจากทางช่องสารธรรม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทาง ไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศล ในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ